สวัสดีครับวันนี้เรามี ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆนะครับ ที่กำลังหัดทำรถอยู่นะครับ เรื่องนะครับ ฝา S3 S4 นะครับ สำหรับคนที่มีรถ S3 อยู่นะครับ แล้ว เอามาแปลงใส่ฝา S4 นะครับ แต่ว่า ไม่ได้เปลี่ยนพวก กระเดื่องวาล์วพวกนี้นะครับ ก็ยังใช้เป็นของ S3 อยู่แล้วก็มาใส่ฝา S4 นะครับ แต่ว่า กระเดื่องของ S3 กับ S4 มันไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็เพิ่งรู้นะ หน้าตามันคล้ายๆกันนะครับ คล้ายกันมากครับ สีขาวของ S4 ครับ ตัวนี้ S3 ใส่ฝา S4 นะครับ ตัวนี้เป็นฝา S4 แล้วมัน เป็นอะไรเหรอทำไมถึงอยากจะมาบอกเพราะว่า ไอ้กระเดื่องวาล์ว ID ครับ มันกดไม่ตรงก้านวาล์วนะครับ ผมก็ ตอนแรกผมเชื่อมฝาทำใหม่นึกว่า ฝามัน เบี้ยวนะครับที่ไหนได้มันไม่ใช่นะครับ ดูครับ กดไม่ตรงครับ เห็นไหมครับ ไม่ตรงนะครับ มันจะเอียงข้างนะครับ นี่ฮะ ไม่ได้กดตรงกลาง เห็นมันเหลื่อมออกมาด้านฝั่งนี้ไหมครับ นี่ฮะไม่ตรงครับ อันนี้เป็นกระเดื่องของ S3 ใส่ S4 ใส่ฝา S4 ถามว่าใส่สตาร์ทติดไหมมันก็ติดนะครับ มันก็ไม่มีปัญหาแต่ว่า มันกดไม่ตรงมันก็อาจจะทำให้ ตูดวาล์วมันบานได้นะครับ บาน เพราะว่ามันกดเอียงข้างอยู่ข้างเดียวนะครับ เนี่ย ขวามือครับ มันเอียงมาขวามือ มันจะกดอยู่ข้างเดียว มันก็จะทำให้ตูดวาล์วมันบานได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้รับ แรงกดเต็มหน้านะครับ แล้วก็อาจจะทำให้หลอดวาล์วมันหลวมไปขึ้น เพราะว่า มันกดเอียงเอียงมันก็จะ ขืนให้ วาล์วมันทำงานแบบเอียงเอียง นานไปนานไปมันก็จะ กินอยู่ข้างเดียว นะครับ ถ้ากดตรงๆก็ลงตรงๆครับ ถ้ากดเอียงๆมันก็จะฝืนๆหลอดวาล์วแบบเอียงๆนะครับ ทำให้หลอดหลวมไปแล้วก็ ตูดวาล์วบาน นี่ฮะ ไม่ตรงครับ โอเคแล้วทีนี้เรามาดู ของมันเลยนะครับ กระเดื่อง S3 ID เฉพาะ ID นะ ไอเสียตรงอยู่ อันนี้ของ S4 ตรงรุ่น เราขออนุญาตเราใส่กระเดื่องแป๊บครับ โอเคครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว มาเรามาดูใหม่ นี่ฮะ กดตรงเลยครับ ไม่เอียงไม่อะไรเลย ตรงเปี้ย ตอนแรกผมไม่มีไอ้กระเดื่องของ S4 ไงผมก็ไม่รู้ว่ามันคือ S3 หรือ S4 เพราะผมซื้อมาผม นานแล้วจำไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้มันเป็นฝา S4 นะครับ ผมเชื่อม โถมเบ้าแล้วทำใหม่นะครับ ก็นึกว่าความร้อนมันทำให้ฝามันเบี้ยว <laughs> ก็ตกใจหมดนะครับ ที่ไหนได้นะครับ มันเป็นกระเดื่อง S3 นะครับ นี่ครับ S4 ตรงรุ่น นี่ครับ หน้าตาแม่งเหมือนกันมากนะครับ <laughs> ก็สำหรับเพื่อนๆที่ มีรถ S3 นะครับ แต่จะไปใส่ฝา S4 นะครับ เราก็ควรที่จะ ยกชุดในมาด้วยนะครับ พวกกระดวงกระเดื่องนี่ก็ ทิ้งไปนะครับ S3 แต่ว่าถ้าประหยัดจริงๆก็เปลี่ยนแค่ กระเดื่อง ID ก็ได้นะครับ เปลี่ยนแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ส่วนไอเสียตรงกันปกตินะครับ โอเคครับ วันนี้เรามีเรื่องที่จะมาให้ พี่น้องแค่นี้แหละครับผม